ฝันเห็นอสูรกายไล่กินคนแปลว่าอะไร ฝันเห็นอสูรกายไล่กินคนเนี่ยเป็นฝันที่ดีมากค่ะ ท่านจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำ ท่านจะมีความสุขในกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่ เช่นท่านเป็นคนชอบเล่นดนตรี ชอบปลูกต้นไม้ ชอบเลี้ยงแมว ท่านจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำ ช่วงนี้ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะได้รับพร ได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ท่านน่ะต้องการน่ะจะสมหวัง พรที่ท่านเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะสมหวังค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานและจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านจะมีชีวิตที่ยืนยาว จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ช่วงนี้ควรพยายามหลีกเลี่ยงศัตรู เลขนำโชค 1661 รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ